สวัสดีครับผมนายสำริดผิวนิ่มรองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีบุณยานนท์รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนศรีบุณยานนท์ เราต้องการที่จะส่งเสริมนักเรียนให้รู้จุดมุ่งหมายของตนเองในการได้รับการศึกษา ขั้นพื้นฐานเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการประกอบวิชาชีพในอนาคต เป้าหมายแรกที่อยากจะทำกับมหาวิทยาลัยก็คือ ต้องการให้มหาวิทยาลัยสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนนะครับค่อยๆเริ่มค่อยๆปลูกฝังความรู้สึกหรือว่า วัตถุประสงค์ของนักเรียนแล้วก็จนกระทั่งนักเรียนเกิดความเคยชินในการทำงานแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่จะต้องเรียนรู้ตลอดไปแล้วก็มาฝึกประสบการณ์ที่กับมหาวิทยาลัยแล้วก็สถานประกอบการ ศรีบุณยานนท์เป็นผู้นำในเรื่องของ SANDBOX ในการจัดการศึกษาในโลกปัจจุบันนะครับเพราะว่า ยังไม่มีที่ใดทำแล้วก็สถานการณ์โควิดได้ทำให้มองเห็น ว่าเราควรที่จะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสในการเป็นแรงกระตุ้นนะครับทั้งตัวคุณครูและก็ตัวนักเรียนว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรที่จะพัฒนาทักษะอาชีพในโลกของปัจจุบันที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเป็นที่รู้จักของโรงเรียนศรีบุณยานนท์นะครับทั้งคุณครูก็จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นส่วนใหญ่นักเรียนก็ให้ความสนใจที่จะเข้าเรียนต่อเป็นจำนวนมากแล้วก็เมื่อเราได้ยื่นข้อเสนอความตกลงกับมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็ตอบสนองความต้องการของโรงเรียนทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะตรงกับเรื่องของ พระราชบัญญัติเรื่องของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีที่เรามีการบูรณาการการใช้ทรัพยากรร่วมกันการร่วมจัดการศึกษานะครับซึ่งเป็นแนวทางที่โรงเรียนคิดว่า จะประสบความสำเร็จและจะร่วมกันในการเดินทางในการที่จะพัฒนานักเรียน มหาวิทยาลัยมีประสบการณ์มีความชำนาญเฉพาะทางแล้วก็ประกอบไปด้วย MOU ที่มหาวิทยาลัยได้ทำกับองค์กรเอกชนขนาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นตลาดแรงงานที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโรงเรียนได้ทำ MOU กับมหาลัยมหาลัยก็จะสามารถที่จะเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อประสบการณ์ให้กับนักเรียนนะครับจากห้องเรียนผ่านสู่มหาวิทยาลัยและ ผู้ประกอบการ นักเรียนก็จะได้ฝึกประสบการณ์เพื่อที่จะเป็นแรงงานในตลาดแรงงานที่แท้จริง ปัจจุบันโลกของเราเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการศึกษาที่เรามีการเรียนออนไลน์ onsite นะครับ เรื่องของ การจัดการศึกษาเสมือนจริง ตลาดแรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากถึงสถาบันการศึกษาต่างๆทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ อยากให้มองเห็นตรงนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงการปรับตัวจะทำให้เราสามารถอยู่รอดในโลกปัจจุบันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราฝึกฝนทักษะอาชีพให้กับนักเรียน ก็จะทำให้เราพัฒนา ฝีมือแรงงานของเราให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ ก็ถือว่าจะทำ หรือว่ามีส่วนช่วย ให้ประเทศชาติของเราพัฒนาขึ้น
โครงการนี้เป็นโครงการที่ให้โอกาสเด็กครับ ที่ให้เด็กแบบ ได้อาชีพ แบบการันตีว่ามีอาชีพเปิดโอกาสให้เด็กอะไรลองทำในสิ่งที่แบบ ทำในสิ่งที่ตัวเองแบบรู้ว่าตัวเองทำได้หรือทำไม่ได้ครับ ขอบคุณสำหรับโครงการนี้ครับผมก็อยากที่จะได้ไปเรียนรู้ด้วยครับ
เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่โรงเรียนได้เปิดโอกาสนะครับให้ทาง นักเรียนนะฮะ ได้มีโอกาส ฝึกงานในส่วนของ การขนส่งนะครับแล้วก็รู้จากวิธีการแล้วก็การจัดการสินค้าที่โลกปัจจุบันนะครับ ได้เปลี่ยนไปแล้วนะฮะผมก็เห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ เราได้มีโอกาสเป็นโรงเรียนแรกๆที่ทางมหาวิทยาลัยนะครับได้ให้โอกาสโครงการเครดิตแบงก์สะสมหน่วยกิตนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่น้องๆจะได้เรียนแล้วก็ได้ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับเขาก็จะได้ ค้นพบตัวเองได้เร็วขึ้นนะได้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่รุ่นคุณพ่อเนี่ย ไม่มีโอกาสนะครับอยากขอบคุณมหาลัยนะครับราชภัฏที่ ได้ให้โอกาสน้องได้เปิดโลกนะครับในส่วนของ มีการ พาไปอบรมหรือว่าพาไปดูงานที่สถานที่ทำงานจริงแล้วน้องจะได้ค้นหาตัวเองว่าในส่วนของความชอบของตัวเองนะครับว่าเขาจะชอบในส่วนที่เขาได้เรียนรู้หรือไม่อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่มหาวิทยาลัยได้ให้โอกาสนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ